พวกเราซึ่งเป็นนักศึกษาที่ได้เรียนวิชาสมาธิจากสมเด็จพระญาณวชิโรดม หรือหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรเรียบร้อยมานั้น ท่านได้เปิดสอนเมื่อหลายปีก่อนเกี่ยวกับสมาธิก็ได้นักศึกษาก็ได้สมัครเรียนกันเป็นหลายร้อยคนทีเดียว และเมื่อไม่นานมานี้ทางพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรหลักสูตรของท่านก็ได้ทำสอนสมาธิในคอร์สสั้นขึ้นมาอีก ซึ่งพวกเรานักศึกษาก็ประมาณร่วม100คน ได้เริ่มเรียนกัน ซึ่งใช้เวลาไม่นาน การเรียนสมาธินี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคน เพราะว่าจะทำให้เกิดพลังจิต เมื่อสมาธิเกิดพลังจิตที่ก็ทำให้เรามีสติปัญญาในการประกอบอาชีพ หรือว่าที่เราประจำวันทำอยู่ ซึ่งจะทำให้มีความคิดอ่านรอบคอบมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ชีวิตดำเนินไปได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้น สำหรับนักเรียนที่มาเรียนสมาธินี้ประมาณ 150 คนขึ้นไป แต่ก็ได้มาเรียนกันไม่ต่ำกว่า100คน นักเรียนศึกษาเนี่ยที่มาจากหลายเมืองของ ลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียนี่มารวมตัวกันที่วัดป่าธรรมชาติ ต่างรัฐก็มีครับจากฮิวสตันก็มีเรื่องทางอาจารย์ฮิวสตันทางนู้นก็มีได้เปิดสอนเหมือนกัน อาจารย์ทางฮิวสตันก็ได้มาช่วยคุยทาง LA ทางวัดป่าธรรมชาติ เพื่อให้การร่ำเรียนไปโดยสะดวกยิ่งขึ้น วันนี้ผู้ที่มารับประกาศนียบัตรจากอาจารย์จากเมืองไทยนะฮะก็มีทั้งหมดประมาณ 63 ท่าน และที่ยังไม่ได้มารับก็อีกประมาณร่วม 20 ท่าน ก็สรุปแล้วนักศึกษาที่เรียนจบไปทั้งหมดเนี่ย ก็ประมาณเกือบจะ 80 ท่านได้ครับทั้งหมด การเรียนสมาธินี่เป็นสิ่งที่ดี สำหรับประชาชนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรามีความคิดอ่านพร้อมทั้งเกิดสติปัญญาทำให้จิตใจผ่องใส ร่างกายแข็งแรงขึ้นทำให้ทุกอย่างดำเนินการชีวิตไปด้วยดี โดยที่เราไม่อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้